Toyota Prius Comeback แล้ว เปิดตัวมาแบบใหม่หมดจด มีทั้งรุ่น PHEV และ HEV คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวปลายปี 2022 แต่นี่ก็ปลายปีแล้วนะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไร อดใจรออีกหน่อยก็แล้วกัน ยังไงพี่เขาก็มาแน่ แต่เรามาทำความรู้จักกับ Toyota Prius Generation ที่ 5 นี้กันก่อนดีกว่าว่าจะมีอะไรใหม่บ้าง ก่อนจะฟังกันต่อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด Subscribe Autospinn Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ เราขอบอกก่อนว่า Toyota Prius โฉมล่าสุดที่จำหน่ายในประเทศไทย เปิดตัวครั้งล่าสุดไปก็เมื่อปี 2553 หรือประมาณ 12 ปีที่แล้ว ได้ยินแล้วก็ได้แต่อื้อหือในใจว่านานมากแม่ ปี 1997 และ 98 รางวัล Car of the Year ประเทศญี่ปุ่น ปี 1999 รางวัล Eco Mission North America ปี 2004 รางวัล Motor Trend Car of the Year และรางวัล Car of the Year ของทวีปอเมริกาเหนือ ปี 2005 รางวัล Car of the Year ของทวีปยุโรป ปี 2006 Winner of Eco Challenge ปี 2008 รางวัล JD Power Most Dependable Compact Car โดยยอดขายทั่วโลกรวมทั้งหมด 3 Generation ในปี 2553 กวาดไปทั้งหมดประมาณ 2 ล้านคัน เหตุผลที่เจ้า Toyota Prius ขายดีขนาดนี้ เพราะเป็นรถยนต์ไฮบริดรุ่นแรกที่ประหยัดน้ำมันมากๆ และมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.8 และรูปร่างหน้าตาสุด friendly เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย ส่งผลให้ Toyota Prius ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ส่วนที่ประเทศไทยของเรานั้น หลังจากโบกมือ bye bye generation ที่ 4 ไม่ได้ทำตลาดมานานถึง 12 ปี แต่สำหรับ generation ที่ 5 นั้นบอกเลยว่ามีลุ้น เพราะตอนนี้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด ถ้าพี่ใหญ่อย่าง Toyota ไม่ทำอะไรบ้าง มีหวังโดนแย่ง Market Share ไปหมดแน่ เราก็ได้แต่หวังว่า Toyota จะนำ Prius Generation ที่ 5 นี้มาทำตลาดในไทยบ้าง แต่วันนี้ Prius จะมีอะไรใหม่บ้าง เรามาดูกันเลยสำหรับ All New Toyota Prius 2023 รถยนต์ไฮบริด Generation ที่ 5 ขับเคลื่อนเครื่องยนต์ผสมพลังงานน้ำมันและพลังงานไฟฟ้า มีทั้งรุ่น PHEV และ HEV โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันได้แก่ 2.0 ลิตร PHEV 1.8 ลิตร และ 2.0 ลิตร แบบ HEV การดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกจะถูกออกแบบเป็นธีมเดียวกับกลุ่มรถไฟฟ้า bZ Series มีไฟหน้าแบบ C-shape ไฟท้ายตียาวเป็นแนวนอน แต่มีเส้นสายที่คมกริบเหมือนวาดด้วยพู่กัน ตัวถังด้านท้ายจะลากลงมาสไตล์ fastback เส้นสายทั้งหมดจะมีความลื่นไหลและลงตัว ถูกสร้างอยู่บนพื้นฐาน TNGA Platform Generation ที่ 2 เส้นสายจะต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง โดยจะมีความเรียบง่ายและหรูหรา ภายในยังคงมีห้องโดยสารที่กว้างขวาง ที่เป็นจุดขายของรถคันนี้ ส่วนจุดเด่นของ Toyota Prius Generation ที่ 5 ได้มีการพัฒนาประสิทธิภาพในการขับขี่ทำให้สามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่าเดิมถึง 50%หรืออย่างน้อยประมาณ 94.5 กิโลเมตร แบตเตอรี่ 13.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ทำงานสลับกับพลังงานน้ำมันที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร เมื่อทั้งสองระบบทำงานร่วมกัน จะสร้างพละกำลังสูงสุด 223 แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 6.7 วินาที ช่วงล่างมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งแบบ MacPherson Strut สำหรับล้อหน้า และ Double Wishbone สำหรับล้อหลัง ระบบความปลอดภัยจัดเต็มยกชุดตามมาตรฐานของ Toyota Safety Sense รวมถึงระบบจอดรถอัตโนมัติ Advanced Park ที่ช่วยจอดได้หลายท่า เอาใจคนขับรถมือใหม่แบบสุดๆ ส่วนภายในมีหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว ระบบควบคุมความบันเทิงภายใน ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอมาพร้อมระบบนำทางบนคลาวด์สำหรับดูแผนที่ และดูการจราจรแบบเรียลไทม์ เครื่องเสียง JBL Premium เชื่อมต่อพอร์ต USB-C และกล้องบันทึกภาพหน้ารถที่ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์เดียวกันกับตัวรถ บันทึกภาพลงใน ECU อยู่ในโมดูล ซึ่งทั้งหมดได้ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ไม่มีสายพะรุงพะรังให้กวนใจ มีความเนี๊ยบไม่ต่างจาก BZ4X เลยแม้แต่น้อย ถือเป็นการออกแบบภายในที่ทาง Toyota ได้ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม Toyota ถึงไม่ลงมาเล่นตลาดรถไฟฟ้าล้วนสักที ก็เพราะทางคุณอากิโอ โตโยดะได้กล่าวว่า ผมตัดสินใจแล้วที่จะไม่ทิ้งลูกค้าไว้ข้างหลัง โดยให้เหตุผลว่าในอนาคตอย่างน้อย 4-5 ปีข้างหน้านี้ ระหว่างเปลี่ยนถ่ายสู่ระบบรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัว ลูกค้าควรที่จะมีสิทธิ์ในการเลือกใช้พลังงานได้ทั้ง 2 ระบบ เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆสำหรับประเทศที่กำลังวางรากฐานด้านพลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จตามจุดต่างๆ เช่นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือตามศูนย์การค้าต่างๆ พอได้ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมาทันทีเลย ก็หวังว่าเราคนไทยจะได้มีโอกาสได้ขับเจ้า Prius Generation ที่ 5 นี้ ไม่ช้าก็เร็ว สำหรับความคืบหน้าของตลาดในไทยจะเป็นอย่างไรนั้น Toyota จะนำมาทำตลาดที่ประเทศไทยหรือไม่ ทาง Autospinn จะมาแจ้งกันให้ฟังอีกครั้งแน่นอนครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe Autospinn Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ